คันนี้ซื้อสดลูกค้าบินตรงมาจากจังหวัดร้อยเอ็ดเลยครับ เสนอราคาครั้งเดียวคือจบครับ เพราะทุกใบเสนอราคาที่ออกจากผมไป ผมต้องลุ้นตลอดครับ ว่าลูกค้าจะทักกลับมาหาผมหรือเปล่าครับ เพราะฉะนั้นผมกักไม่เป็นหรอกครับกลัวลูกค้าหายเดี๋ยวจะไม่ได้ขายด้วยครับ
สวัสดีครับ
เดินทางมาจากจังหวัดไหนครับเนี่ย
อ่า จากร้อยเอ็ดครับพี่
โอ้ไกลเหมือนกันนะครับผมเดินทางมาไงครับลูกค้า
อ่า มาเครื่องบินครับ
โอเคครับเจอกับผมทางช่องทางไหนครับลูกค้า
อ่า เจอกับพี่เบนซ์ทาง TikTok ครับผม
ส่วนของแถมที่แต่ราคาไปได้ตรงตามเงื่อนไขไหมครับลูกค้า
ตรงทุกอย่างเลยครับ
เบนซ์มีเก็บอะไรเพิ่มเติมไหมครับผม
ไม่มีครับ
ขอให้ผลได้ไหมครับผมเพราะอะไรถึงมาไกลจากร้อยเอ็ดเพื่อออกรถกับเบนซ์ขอให้ลูกค้ารีวิวให้กับคนที่กำลังลังเลอยู่นิดนึงครับลูกค้า
ครับ ก็ ตอนที่แรกนะครับ ก็กำลัง ก็หารถนี่แหละครับ แต่ว่าก็เห็นพี่เบนซ์ใน TikTok ครับ ก็เลย อา น่าสนใจดี ก็เลยเข้ามาดู เข้ามาเช็ก แล้วก็มีรีวิวเยอะแยะครับ แล้วก็เลยได้ทักเข้ามาถามครับผม
ราคาที่ใส่ไปดีไหมครับลูกค้า
ดีมาก ๆ เลยครับ
โอเคครับผมยังไงขอให้มีความสุขขั้นใหม่มากๆนะครับผมขอบคุณมากๆนะครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณน้องคิงที่ช่วยพี่เบนซ์รีวิวอีกหนึ่งเสียงด้วยนะครับ จะซื้อสดหรือซื้อผ่อนงบเท่าไหร่ไม่ใช่ปัญหาครับ เพราะลูกค้าทุกท่านคือโจทย์ส่วนผมคือคำตอบ จะถูกใจหรือไม่ถูกใจมันต้องเริ่มจากการเปิดใจทักมาก่อนครับ สุดท้ายแล้วคนที่ตัดสินคือคุณ ผมเป็นแค่ choice ในคำตอบที่คุณตามหาอยู่เท่านั้นเองครับ ถ้าสนใจ choice นี้อย่าลืมทักหาผมแล้วกันนะครับ